เรียกได้ว่าเป็นร้านบุฟเฟ่ที่คุ้มที่สุดในห้วยขวางเลยครับเพราะว่าร้านนี้เขามีกุ้งแม่น้ำให้เรากินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาเลยแถมยังมีกุ้งสดให้เราจับเองได้อีกด้วยนะปูพวกหอยของทะเลสดนี่คือมีเยอะมากมายเลยครับทุกคนเลยครับร้านนี้เลยลงพุงหมูกระทะนี้จะตั้งอยู่ที่ซอยประชาสงเคราะห์ยี่สิบเก้าเลยครับมามากินราคา
เพราะ และ พวก นี่ ร้าน ผม
สองร้อยเก้าสิบเก้า นะรวมเครื่องดื่ม refill แล้วเขาอะเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนเลยว่าจะเป็นชีสหอยเชลล์นี่คือกินได้แบบไม่อั้นเลยครับพวกทะเลถังเนี่ยอร่อยมากผมนี่คือแนะนำเลยนะปูนึ่งแบบสำเร็จรูปก็มีด้วยนางรมสดตัวใหญ่ๆก็มีจะเป็นกุ้งดองทาโกยากิก็มีด้วยนะครับพวกโซนของกินเล่นพวกไก่ทอดพวกเฟรนช์ฟรายพวกซูชิก็มีด้วยนะคอนพวกสามชั้นพวกเนื้อสไลด์เราต้องไปหยิบในตู้เองแบบนี้นะครับทุกคนขานี้เขารวมเครื่องดื่ม
ร้าน ไม่ และ และ หอย หรือว่า เหลา พวกเบค ลา
refill ไว้แล้วนะที่เด็ดของที่นี่ที่ชอบเลยนะคือมีน้ำจิ้มงาหม่าล่าแบบนี้ด้วยครับจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มสุกี้ก็ยังมีปกติเหมือนเดิมของหวานเขาก็ไม่น้อยหน้านะครับ
และ พวกน้ำ ตรงโซน หมูช็อกโกแลต
พุดดิ้งน้ำแข็งใสก็คือจัดเต็มเหมือนกัน
กุ้งแม่น้ำ
เพราะว่าถ้าสดกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วใครจะกินสักร้อยตัวก็คือได้เลยครับตัวถาดนะเราสามารถบอกเขาให้เติมฟรีได้ตลอดเลยครับทุกคนตรงที่ได้กินน้ำจิ้มหม่าล่าแบบนี้นี่แหละสิครับว่ากุ้งเผาอะน่ากินเกินแซลมอนก็มีด้วยนะย่างกรอบๆอร่อยเลยปังเนยนมก็มีด้วยครับผมมาขอยกให้มูสช็อกโกแลตเลยครับคือที่สุดแล้วว่าหนึ่งทุ่มคือคนเยอะมากไปลองกันดู
ถ้า เพราะว่า ฟิน ดู ท้องแซลมอน ขนมปัง แต่ผม หลัง